ทำเหี้ยอะไร
สวัสดีครับเข้าสู่รายการอู เก้าสาม TV แล้วนะครับก็ วันนี้นะครับเราก็จะมา stream stream คลิปสดๆนะครับ ก็จะมาเอาชีวิตรอดในเกม มายคราฟ ไอ้เชี่ยๆนะครับ เกมเนาะนี่มันนี่กูมาเอาจริงเนี่ย โอ้โห ลึก อืม ทดหน่อยแล้ววะ เดี๋ยวขอกลับไปตอนเช้าก่อนนะครับ แป๊บนึงนะครับกลับเป็นตอนเช้า ทำไมค้างจังวะเนี่ย แป๊บนึงนะครับแป๊บนึง นะครับเราก็ อยู่ในโลกที่สมอะไรคุยนะ อืม นะครับ ก็คลิปมันอาจจะไม่ดีพอสมควรนะครับแต่ก็ พอได้ถ่ายเลยนะครับก็ แป๊บนึงนะ แป๊บนึง นะครับเป็น ที่ผมก็กำลังสตรีมคลิปแบบสดๆเลยนะครับเนี่ย ดำเนินการ นั่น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  ขอเวลาสักพักให้ น้ำหนัก มันไม่ ให้ เข้าใจ มาแล้วครับ ทางครับ นะครับ ก็สตรีมคลิปสดนะครับ สตรีมคลิปสตรีมสตรีม นะครับ สตรีมครับ เพิ่งลองไปนะครับ ได้นะครับ อืม เดี๋ยวแป๊บครับเออ อ๋อ ครับ ไประยะนะครับ นะครับ ก็ ไปสร้างบ้านสร้างบ้านแบบดินนะครับ ดินนะครับ พวกคืนนี้มีเอ่อ แน่นะ แน่นอนเลย เปอร์นะครับ นะครับ กูก็ถ่ายคลิปสดมีเสือ ครับคืนนี้ อืม อืม เดี๋ยวเล่นสักระยะ ผมน่าจะ สอง อืม ปืนไหม เออ อยู่ก็ช่วยให้พี่มั่งไหม นะครับผมก็ไป แบบ ก็ เยอะนะ คือ ไม่คิดว่ากัน นะครับ สตรีม อืม สตรีม โอ้ยก็คือเราจะหยุดแล้ว นะครับแป๊บนึง นะครับขอปิดหน้าจอเอ้ยนี่ก่อน นะครับเดี๋ยว โลโลโล โลโลเตสโลเตส โอ้ยต้องเริ่มแล้วครับ กำลังจะมืดแล้ว เดี๋ยวเราขอเสกไม้แป๊บนะครับ คือ C O ไม่ใช่ โอ อี หกสิบสี่ สิบเก้า สิบ ว้าว ไม่นะ ตายคนเลยครับตายคน ครับ เฮ้ย เด้งเด้งตึงบนเลยนี่บ้านเรา บ้านเราก็บ้านเด้งมาแล้ว โอ้ ไอ้จุกระตูด ครับ ก็เดี๋ยวเราสั่ง นะครับ เราต้อง ต่อไปนี้เลยนะครับขอย้ายที่ นะครับเดี๋ยวขุดไม้ได้นิดหน่อยนะครับ นี่นะครับแบบ นะครับ อืม ถ่ายคลิปไม่ได้ นะ อืม อืม อ่า นี่นะ ทำบ้านอยู่มา อืม อืม สอง อืม นะครับ เราจะมืดอยู่แล้ว อืม ตรงนี้ออกก่อน สวยแล้วเนาะ อ่าโอ นะครับ อ่า วาง อืมสุดสวย โอ้โห สวยจังเลย สะพานก็สวย นะครับแป๊บนึงนะ นะครับ เดี๋ยวผมขอปลูกต้นไม้ ครับ ต้นไม้ อ่า ปุ่ม เอา ไม่มีคนดู
และเล็กน้ำมาก โอ้ยอย่ามากเลย
อืม N N O D E ศูนย์ ไปแล้ว ก็ปลูกต้นไม้ตรงนี้ ตรงนี้ด้วย มีการ โอ้ อืม
น้องไม่ได้กินเกียร์ มันมากับแม่แต่มันมา
อืม
มากับแม่เลย
เดี๋ยวครับ ขอแป๊บนึงครับ อืม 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 กลับมา อืม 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 อืม